สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็วันนี้มาแนะนำภาษามาเลย์นะฮะ อย่างหนึ่งก็คือ นี่ครับ Air kosong นะครับ Air แปลว่าน้ำนะครับ น้ำเปล่าครับเวลาสั่งตามร้านเนี่ย บางทีเขาไม่มีน้ำบรรจุขวดนะครับ ก็ Air kosong นี่ก็น้ำเปล่านะครับ แต่ว่าเขาจะใส่น้ำแข็งมาด้วย ทีนี้น้ำแข็งเนี่ยก็ใช้คำว่า Air batu นะครับ Air batu นะฮะ batu แปลว่าก้อนแบบเหมือนก็ก้อนหินอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคล้ายๆกับภาษาลาวครับ ภาษาลาวเรียกน้ำก้อนนะฮะ ก็คือน้ำแข็งนั่นแหละนะฮะของเราเรียกน้ำแข็ง อ่าอันนี้ก็ air batu นะนี่เราบอก batu ก็ได้ batu ก็คือน้ำแข็งนะครับที่เป็นก้อนๆเนี่ย อันนี้ก็ air kosong นะครับ ใส่ batu ด้วยก็คือใส่น้ำแข็งด้วยครับคำว่า air เนี่ย ถ้าเวลาเห็นป้ายตามร้านเนี่ยก็จะเขียนไว้ว่า เอ ไอ อาร์ นะครับ อ่าแต่อ่านว่า I นะครับ I อ่านี่ก็ Air kosong นะน้ำเปล่านะแล้วก็ใส่น้ำแข็งมาด้วยเพราะอากาศร้อนนะ ก็อยู่ที่ร้านกาแฟอ่ามาเลเซียนะครับ นี่ก็สั่งน้ำคิคาปูนะครับ ไม่ได้เห็นในเมืองไทยนานแล้ว เดี๋ยวนี้รู้สึกจะมีขายที่ Family Mart นะฮะแต่ก็หายากนะฮะคิคาปูนะฮะน้ำก็อร่อยดีนะครับทำไมเมืองไทยไม่ขายก็ไม่รู้ ก็แนะนำไงครับ Air kosong นะฮะแล้วก็นี่ Air batu นะฮะเผื่อเป็นประโยชน์เวลาเดินทางไปเที่ยว backpack ที่ประเทศมาเลเซียนะครับ อินโดก็คุยกันได้รู้เรื่องนะแล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ F W E L T H A I ครับ สวัสดีครับ